ไหนดูหน้าสิ ดูหน้าหน่อย ดูหน้าน้อยๆ ของพี่ม่อน พี่ม่อน พี่ม่อน ดีขึ้นยัง หายเป็นหวัดยังอ่ะ พี่ม่อนหายเป็นหวัดหรือยัง พี่ม่อน พี่ม่อนหายเป็นหวัดยัง อ๋อ หายแล้ว ดีขึ้นแล้ว ดีขึ้นแล้ว พี่ม่อนหายเป็นหวัดแล้ว ใช่ไหม ก็หายเป็นนิดนึงแหละ พี่ม่อนกินข้าวอิ่มแล้วเหรอ พี่ม่อน